ขายแพ็กเกจห้องพักเราให้ได้ ดูแล้วน่าจะหลอกง่ายไอ้สองคนนั้นนะ
โคตรรวยบอกเลย พวกคุณทั้งสองคนมีรายได้ถึง 150,000 บาทเลยค่ะ
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวเธอได้ด่างแน่
ฉันไล่แต่เพิดไปละ
ทำถูกแล้วล่ะ อย่ามัวไปเสียเวลากับพวกไก่กานั่นเลย เยลลี่ เยลลี่ วันนี้ดูแลโรงแรมให้ดีๆนะ บอสจะเข้ามา
ฮะ บอสเข้ามาเหรอพี่ ตายแล้ว เราเข้ามาทำไมวันนี้เนี่ย
กินละมุดแกแรงมากเลย เมื่อคืนหนักใช่ไหม ดีนะฉันกลับก่อนอ่ะ ไม่งั้นสภาพคงไม่ต่างจากแกหรอก
โห พี่กล้าพูดเนาะ เป็นเพราะพี่อะไรที่หนีกลับก่อนอะ แล้วอีโต๊ะข้างหลังนะพี่ ก็ขอชนแก้วบ่อยเกิน ฉันเนี่ยแทบไม่ไหวเลยอะพี่
ฉันก็แทบไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> หมายถึงกลิ่นปากแกเนี่ย นี่ไม่ใช่แค่กลิ่นละมุดแล้ว ไม่แปรงฟันมาใช่ไหมเนี่ย จะสลบ
พี่ก๊อต นี่พี่หาว่าหนูปากเหม็นเหรอ ฮะ
บอกให้ไปแปรงฟันเนี่ย คงปากหอมมั้ง แปรงฟันด้วย
พี่ก๊อต โอ้ แปรงฟันมาไหมวันเนี้ย
เธอคือเยลลี่ใช่ไหม
สวัสดีค่ะบอส
เดี๋ยวให้ก๊อตเฝ้าฟอนนะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ เดี๋ยวเธอตามฉันมาที่ห้องด้วย
ค่ะ บอสจะได้กลิ่นละมุนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ๊ย ตายแล้ว วันนี้จะโดนเรื่องอะไรวะ ขออนุญาตค่ะ
เข้ามาสิ นี่ฉันยังไม่อนุญาตให้เธอนั่งเลยนะ
ขอโทษค่ะบอส
เรื่องมารยาทก็สำคัญนะ แต่ก็ช่างเถอะ เธอนั่งได้ เพราะวันเนี้ยเรื่องมันยาว
ค่ะ
ฉันเห็นคลิปในโซเชียลหมดแล้วนะ นี่เธอทำอะไรลงไป
ก็ ผู้จัดการสั่งให้หนูทำอะค่ะ
ทำไมผู้จัดการของเธอเขาบอกว่ายังไงหรอ
เขาก็ให้หนูขายแพ็กเกจของโรงแรมเราไงคะ
ใช่ แต่เธอไปถามรายได้แขกแบบนั้นได้ยังไง เธอมีสิทธิ์อะไร
บอสคะ ก็ผู้จัดการสั่งให้หนูถามอะค่ะ ถ้าแขกเขามีเงิน ก็แปลว่าเขาสามารถซื้อแพ็กเกจเราได้ไงคะ
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง การพูดจากับแขก เธอไม่ควรทำกิริยาแบบนั้น
ก็หนู
ฉันยังพูดไม่จบ อย่าเพิ่งแทรก เรื่องเนี้ยทำให้โรงแรมฉันถูกโจมตีอย่างหนัก คอมเมนต์ในเพจมีเป็นพันๆคอมเมนต์ และทุกคนก็เข้าใจผิดกันหมด
ค่ะ
ไปตามผู้จัดการตัวดีของเธอมา
บอสคะ ผู้จัดการก็อยู่หน้า front ไงคะ บอสโทรเรียกเองเนี่ยง่ายกว่านะคะ
รู้ไหมว่าพวกเธอสองคนสร้างความเสียหายให้โรงแรมเท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะ
1 ล้านบาท
ฮะ
ฮะ1 ล้านบาท
1 ล้าน
ใช่1 ล้านบาท เธอสองคนต้องชดใช้คนละ500,000 บาท
อะไรนะครับ คนละ500,000พวกเราไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกนะครับ
แต่ยังไงพวกเธอก็ต้องจ่าย เพราะพวกเธอทำความเสียหายให้โรงแรมของฉัน ที่โรงแรมเรียกเท่านี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ
บอสคะ แต่500,000 บาท พวกเราจะไปหามาจากไหนคะ
ฉันมีวิธี ถ้าเธอสองคนไลฟ์ขอโทษลูกค้า ทางโรงแรมจะลดค่าเสียหายให้
สวัสดีค่ะ ที่พวกเรามาไลฟ์วันนี้ พวกเราอยากจะมาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ พวกเรารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
พวกเราต้องขอโทษจริงๆนะครับ เราจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ ขอโทษนะครับ
ขอโทษค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะบอส พวกเราไลฟ์ขอโทษในเพจเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่เนี้ยก็จบเรื่องใช่ไหมคะ พวกเราไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายแล้วใช่ไหมคะ
ใครบอกเธอว่าไม่ต้องจ่ายค่าเสียหาย ฉันบอกว่าจะลดให้ไม่ใช่หรอ
แล้วบอสจะลดให้เท่าไหร่ล่ะครับ
1 บาท
ฮะ1 บาท
1 บาท พวกเธอสองคนไม่ได้มีสำนึกจริงๆที่มาไลฟ์เพราะหวังว่าจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหาย พวกเธอสองคนไม่ได้สำนึกผิด แถมยังเผยท่าแท้ออกมาแบบนี้อีก เธอสองคนชอบเที่ยวใช่ไหม เที่ยวให้สนุกนะ
แต่บอสครับ
ออกไปได้แล้ว
เอากะเพรา2 จานนะครับ
พิเศษนะคะ
ร้านนี้เงินเดือนไม่ถึง150,000นั่งไม่ได้นะคะ
นี่พวกคุณจะบ้าเหรอคะ แค่ร้านอาหารตามสั่งจานละ30-40ต้องถามเงินเดือนด้วยเหรอ
ปกติก็ไม่เคยถามหรอกค่ะ ถ้าไม่ใช่พวกคุณที่เคยใช้คำถามแบบนี้กับฉัน
พวกคุณไม่เคยให้เกียรติเรา ก็อย่าหวังว่าใครจะให้เกียรติพวกคุณเลย
แต่อันที่จริงฉันก็ไม่ได้ใช่คนใจร้ายอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ ถ้าพวกคุณอยากกิน ก็ได้ ฉันจะให้กินฟรี
ไม่กินก็ได้เว้ย ร้านอาหารตามสั่งถูกๆมีตั้งเยอะ
ไม่กินก็ได้